สวัสดีครับ วันนี้เราไปหาจิกุนกันนะครับ ไปสอดจิกุนกันนะครับ
เราเจอกันเยอะแยะเลยค่ะ
ครับผม มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
หนูอยากถ่ายบ้างอ่ะ
โอเค
นี่นี่พ่อไถ่เลย
มาเดี๋ยวหนูถ่ายเอง
นี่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 เห็นไหมครับนี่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 
หนูจับนะ
เดี๋ยวเอามือมือถือ ดามีคนอะไรได้คนใดนะ เออนี่เห็นไหมครับ หาจีรินเอาจับเลยจับเลยเลย
นะหนูจับนะ
เอา
เออยังไงวะหายไปไหนล่ะ
มันก็เป็น
ทำไม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แบบนี้ได้เลยค่ะเพราะว่ามันไม่ได้
อยู่ไหน
นี่อยู่นี่สองตัวเห็นไหมเนี่ย
จับว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจับอย่างนี้ลูกเราจับอย่างนี้ เอาเอามือเออเอาเนี่ยเอาไม่ต้องเออจับเออจับเลย
หนูไม่กล้า
กล้าสิ
ไม่กล้าหนูกล้าเลย
ลีลาอะไรวะเว้ย
เออเนี่ยหนีละ ไปไหนวะ
ไม่ได้เดทละ ก็หนี
อ้าว
ครูเดียว
เดี๋ยวเราพาไปหากันนะคะลุยกัน
เลยกัน
Let's go
ก็แล้วก็นี่นี่ตัวนี้นี่นี่นี่ เฮ้ยไปไหนวะ
go go
เออนี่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 
มันก็ฉลาดดีวะ
เดี๋ยวพ่อจับเดี๋ยวพ่อจับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
นี่นะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยู่ไหนแล้ว
ตกใจตกใจ
เออนี่นี่เดี๋ยวพ่อจับเดี๋ยวพ่อจับ
นี่นี่นี่เดี๋ยวขอดูพี่เนี่ยดูดู
อืม นี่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  เอาอีกตัวละเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอาละ
ไม่ได้ ตามหนูมานะพ่อ
อ่ะ
ตามมาเลยค่ะเดี๋ยวเราจะหากันแถวตรงนี้นะคะ
อีกตัวละอีกตัวละ
มันฉลาด
พ่อพ่อไม่ต้องขึ้นไปหาตรงนู้นมันจะมีเยอะกว่า
ยังไงยังไง ยังไง
เดี๋ยวกูจะเอารองเท้าตีหัวเลย
เออ
โอ้
เอา
อย่าใจนะคะ อย่าให้
วันนี้หาจิกู้กันแบบสนุกสนุกไปเลยนะครับ เอา
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
นี่เจอ
นี่ไง
ไม่พอจะ
พ่อมาจับสิ
นี่นะครับเนี่ยวะลูก ตรงไหนวะ
ตรงนี้
อ๋อนี่ไงนี่นี่ เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเค อ่า
ถ้าไปขุดใหญ่กว่านี้
เฮ้ยนั่นไงอยู่ในรู
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่
นู่นพ่อหนึ่งตัวเฮ้ย พ่อ
อืม
นั่นหนึ่งตัวนี่
ไหน เอออันนี้มันอยู่ในรูลูก
ไม่รู้ดีกว่า
นี่ไงนี่ไง นี่ตัว เอ๊ะ หายละหายละ
จะมีใคร แต่เป็นคนที่เป็นของเรา เลิกแล้วนะจุดเด้อ เด้อเออเลยบัดเด้อโอ้มันเละ
ลูกคนป่านะครับ เจออีกแล้วนะครับเฮ้ยจับไม่ได้ไปแล้วครับ
อดีอดีโอเค มันเป็นไหนไม่รู้ ตรงนี้มีใบน้ำเออมีใบไม้ไหนคือมองไม่เห็น
ไปไปไป
นี่อีกดึงเลย
ไปบินนี่แหละ ได้แล้วนะครับ ในสวนตอนกลางคืนครับ
มีเยอะแยะเลยเนี่ย โอ้โห อุ้ยตรงนี้เยอะมากเลยเข้ามาดู
แล้ว นี่นะครับ ทะเลหมอกนี่นะมกอะ ตะตะโกคาร์มอ
อุ้ยจับไม่ได้
นี่นี่นี่ นี่ไงนี่ไง
ไปไหนแล้วไม่รู้
นี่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 
จะจับสิวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันลงตรงนี้เดี๋ยว มันลงเมื่อกี้ตรงนี้มันใหญ่เลย
ทำไมมันตั้งเป็นตั้งมา
แล้วพี่ใหญ่นี่นี่นี่ ไปไหนแล้ววะ ไปแล้ว
ไปแล้วมันก็ จับมีมีหนึ่งเตา ใครไม่เห็นก็มองซะแวะ
ไงไงนี่
แวะ
เอ๊ะ
อือ
ไงไหน
นี่ โอ้ยโอ้โหเจ็บมือ
อันนี้ใบอะไร
ใบปลูค่ะจะไปกินหมัด กินหมัดเยอะๆนะคะมันจะได้แข็งแรงจ้ะ
นี่ไงสองตัวสามตัวเอ้ยเยอะมากเลยนะ
เอ๊ะเอ๊ะ เนี่ยอีกแล้วนี่
อยู่นี่อยู่นี่ ไปแล้วไปแล้วนี่อยู่นี่
นี่
เออโหเอ๊ะจะเกิดอะไร มันเร็วจริงๆเลย
ใบปลูจ้าใบชะปลูจ้า เรียกผิดค่ะไม่ใช่ใบปลูใบชะปลูจ้า
นี่
นี่จะดีดีเลย
เฮ้ย
นี่ ได้บ่
นี่ปะ
อุ้ย
เหรอ
ไม่รู้สิมือไม่ได้หรอ
โอ้เดี๋ยวพี่ก็พี่
ได้นะ
ไหนอะอยู่ไหนวะ
จับโกะไม่ได้จับเขียบไม่ได้ไม่ก็กินข้าวด้วย อะไรวะ มอคค่าสตรอเบอรี่
โอ้นี่
เฮ้ยเหนื่อยแล้วเว้ย
นี่ไงนี่ไง
นี่นี่นี่
หลายตัวเลย
เว้ยจับไม่ได้
เอ้ยจำไม่ได้เหมือนกัน
เป็นไรวะ ฮะ
เฮ้ย
สงสัยต้องไปใส่สักแก้วแล้วมีสา มีสาไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชม
ที่ไหนวะ
กดจับ
อืม ตัวครับ ตัวแม่นะครับตัวนี้ครับ เฮ้ยนี่ได้แล้วหนึ่งตัวเห็นไหมครับ ท่านผู้ชม มีเยอะมากเลยครับ หาเอาง่ายๆแบบนี้นี่ ไม่ได้ออกแบบนี้ทุกคืนนะครับ อย่างนั้นก็ใช่นะครับ ไป เยอะมากเลยครับนี่ ปาโธ่ เยอะจริงๆครับนี่ก็มีครับ ไม่ได้ไม่ได้โม้นะครับ เยอะจริงๆครับนี่ครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ จริงๆนะครับ โอ้หลายตัวแล้วไม่ใช่หนึ่งตัวเว้ย เนี่ย
La le vale la tama te la.
เจบาเลออิสาอาร์เก
Te le kwa bubu kiyan.
เฮตุติวาริจอเชระโลกละ บาเลนคูปกัน ยาเตรโล
ไม่รู้
นพปควาไร
เออมอเลยคุย
แต่จีเปล่าละ เดดเพลที่ก็จีเก็บละ
โอเค เรียบร้อยนะครับ
อามิน อาวาร์
ว่าไกลแต่นะบ้าบ้าเชกบ้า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 ปากเนี่ยอ่ะ
ป่ะ
เอออร่อยมาก
อืม
โอ้สุดยอดบดวยนี่หายาก ข้างในเวียงหาง่าย เขาเลียไว้นะ บดวยนี่ไม่เลียหรอกหาหากินเอง
ที่ดูเตบ้าบ้า
แบบธรรมชาติเลยครับ
แบบธรรมชาติเลยครับอร่อยมาก เราชิมดูสักหน่อย
เออเจ๊ พอพูดจะให้จะจะแล้วก็จะที่สมมติ
ชิมดูหนึ่งตัว
จะค่อยนอกแค่ใส่จะพอจะจะบ้า
อืมอืม
จะมาก้อนจะบุกไว้ให้เล่นเนี่ยกันเลย
อืมอืม
ให้ที่เขาดีเสียจะมา